สำหรับครีมบัวหิมะนะคะ จากร้านพี่นุชนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมดแค่3สูตรเท่านั้นนะคะ สูตรอื่นไม่มีนะคะ ซึ่งเนื้อครีมแต่ละสูตรนะคะ จะเนียนละเอียดตั้งยอดเป็นวิปครีมเหมือนกันทั้ง3สูตรเลยค่ะ สูตรแรกนะคะที่จะให้ดูก็จะเป็นตัวกันแดดนะคะ กันแดดไข่มุกผสมบัวหิมะนะคะ กันแดดตัวนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นเนื้อซีซีช่วยปรับสภาพผิวให้เรา1ระดับนะคะ ส่วนตัวที่2จะเป็นไข่มุกผสมบัวหิมะนะคะ เวลาทาลงสู่ผิวนะคะ จะรู้สึกว่าผิว มีความเย็นสดชื่นนะคะ ส่วนตัวที่3ก็จะเป็นขมิ้นไพลผสมบัวหิมะ เนื้อครีมก็จะเนียนละเอียดเหมือนกันเลยนะคะ จะไม่มีเป็น เศษขมิ้นผงขมิ้นอะไรอย่างนี้นะคะ จะเป็นเนื้อครีมเนียนละเอียดเหมือนกันเลยนะคะ ซึ่งทั้ง3สูตรเนี่ยจะช่วยในเรื่องของลดทั้งสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ